ข้อที่ 23 ลิมิตค่าสมบูรณ์ x ลบ15ลบ8ส่วน x ขออภัยค่ะ ส่วน7ลบ x เมื่อ x เข้าใกล้ 7 เท่ากับค่าสมบูรณ์ 7ลบ15ลบ8ส่วน7ลบ7เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ลบ8ลบ8ส่วน7ลบ7เท่ากับ ถอดค่าสมบูรณ์8ลบ8ส่วน7ลบ7เท่ากับ0ส่วน0หาสังยุคของค่าสมบูรณ์ x ลบ15ลบ8ส่วน7ลบ x เท่ากับ ถอดค่าสมบูรณ์ลบ x บวก15ลบ8ส่วน7ลบ x เท่ากับ ลบ x บวก7ส่วนด้วย7ลบ x เท่ากับ7ส่วน7ตอบ1